ต้องการกดโหมดอะไรไว้วะ
ยืนอยู่กับแป๊บเดียว
ครับก็เป็นหน้าที่เราเตรียมหยาดน้ำพักผ่อนเด้อ กันนะครับ
ปอนปอน น้องปอนทางนี้น้องปอน
เทียนแสนสน ที่ได้ถึงแก่กรรมมรณะจากจากไปสู่พระละโลกเบื้องหน้าผู้อันมัจจุราชตัวกาหากเล่นจะไปวันนี้สามีพ่อโดย ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้นำศพของแม่แสงเทียนแสนสนมาตั้งบำเพ็ญกุศลนาวัดนากงเหนือวันนี้ก็เป็นวันนะที่ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจะได้ส่งสการตั้งภาคไปเดินในวันนี้ที่ในปราสาทตกแต่งแผงเข้าห้องน้อมนำมา
ปันเตนะสิตจะปะโตอามะปันเตอนุญาโตสิมาตาปิโตหิอามะปันเตปริปุณณวีสติวัสสิอามะปันเตปริปุณเตปัสสจิวรังอามะปันเตกินนาโมสิอาอังปันเตนะโก นะมะโกนามะเตโอปัจจโยอุปัจจโยเมปันเตอายัสสมาติสัทเทโรนามาตุนาตุเมปันเต
ถ่ายให้เราไปจุด ถ่ายให้เอาเราไปจุด
จุดแล้ว
สังโฆนาโกอายัสสมาโตติสัสสะอุปสัมปเตปโกอนุ
เอาหนูจุดบ้างไหม
ติวาสาธุสันตุมะยังปันติมัตตังขังอาทิมัตุบุภา
เตโต
ราชตานังโอตนะภิกขาหารตานังสหปุญโญปะสาลานาวิสิตตานังชาปนกิจัง จะนาวาจะธรรมเตเตสนัง จะภาจนะจะพุทธธรรมสังฆสังฆจันเตมาปุเจมาอะเพจาอาสัพพโรกิยะโรกุตละสัพพสัมปตินังอรหันตาอรหันติมกายนังตินังนิพพานะปัจจโย แสงเทียนแสงโสน ที่ได้ถึงแก่กรรมมรณะจำจากไปสู่ปะละโลกเบื้องหน้าผู้อันมัจจุราชตัวกาหากเล่นจะไปวันนี้สามีพ่อโดย ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้นำศพของแม่แสงเทียนแสงโสนมาตั้งบำเพ็ญกุศลนาวัดนาคนเหนือวันนี้ก็เป็นวันนะ ที่ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจะได้ส่งสการตั้งภาพไปมือในวันนี้ที่ได้ปากันตกแต่งแต่งเข้าห้องน้องนำมา
เสียง ลูกหลานญาติพี่น้อง
แสงเทียนแสงโสน ที่ได้ถึงแก่กรรมมรณะจำจากไปสู่ปะละโลกเบื้องหน้าผู้อันมัจจุราชตัวกาหากเล่นจะไปวันนี้สามีพ่อโดย ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้นำศพของแม่แสงเทียนแสงโสนมาตั้งบำเพ็ญกุศลนาวัดนาคนเหนือวันนี้ก็เป็นวันนะ ที่ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจะได้ส่งสการตั้งภาพไปมือในวันนี้ที่ได้ปากันตกแต่งแต่งเข้าห้องน้องนำมา
เสียง ลูกหลานญาติพี่น้อง
กับนายเก็บครับหรือเขียนถอดผ้าครับ ให้หอดไปถึงยังจิตวิญญาณของคุณแม่แสงเทียนแสงโสนผู้ไวชนและขอบุญกุศลจงกลับย้อนรอยถอยหลังมาหาทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางกลับบ้านกลับจองกลับที่ทำงานด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพเหมือนกันทุกท่านทุกคนทุกประการโดยเถิดกับขอบพระคุณแทนลูกหลานเจ้าภาพมาณโอกาสนี้ครับ
นี่เพลงใครมานี่พีท
วางโอเค โอเค ถอยห่างหนึ่งศอก
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปตโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปทวิงอติเสสติ พุทโธอเปตะวิญญาโนนิรัตถังวัสสลิงคลัง อายัญจะโขทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาทิสัลตังมิตายะสานะโส อุปกปติโสยติสโมสะยังนิทัสสิโตสีตานะอุชา เชกตาอุลาลาพลังจาภิกขุนมนุปปินังภูเมหิปุญญังปรุตังนัสการมุสริโย
ทุกคนมา มาหยุม หยุมดอกไม้
พนมมือ ว่าตาม
มันลุกมาสิคุณก็อยู่ตะไกลเลย
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
โหนตุ
โหนตุ
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อดวงวิญญาณ
ต่อดวงวิญญาณ
ของนาง
ของนางแสงเทียนแสงสน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
นิยันจะโข
ละแจง
ลุยหน้าไปกาถ่ายรูปหน่อย ไปไปถึงจะปล่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พ่อเตรียมว่ายน้ำ
เนี่ยน้องมิ้วถ่ายอยู่
เดี๋ยวนี้จะถอดวันพี เอากระโดด
อุ้ยก็ลึกอยู่นะ
ตอนนี้มันจะตกเลย
แล้วเราไปทางไหน
ไปพุ่นไง
หมายถึงโยนหรือว่าไง
คนแรกจะเอา วางลง
เปิดแบบมัดปาก
เออ
ก็อยู่ห้านไหนกัน
จะจบไม่ง่ายเลยลูก
ไปทั้งหม้อเลยเหรอ
เออยังอยู่นั่นเลย
โอ๊ยไปทั้งหม้อเลยเหรอ
เออ ทำไมต้องใส่ทำไมเราเท
ทำไมไม่โปรยอย่างนี้อ่ะ
เรา
โปรยไม่ได้เหรอ
ได้ต่ำลง ลอดลงไปข้างล่างพ่อยกขึ้นมาก่อนแล้วลอดไปได้
หลวงพ่อหลวงพ่อเขาเขาเอาแต่กระดูกมาได้ บางส่วนก็ไปแล้วไง
ไปเลยคุณเออ
เอาไป เอาปิดป้าไปไกลๆหน่อยป้า
ไปบุกไป
โปรยนี่อ่ะโปรย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคนละไม่กล้านะป้า
ลุงเม็ดมาดอกไม้โปรย
น้ำไหลไปทางไหนอะ
นิ้วเอาดอกไม้โปรย
จ้า
เคสใหม่สวยนะ เคสใหม่เลยนะมันสามารถตั้งข้างเลยนะ รูปใหม่นี้ให้น้องก็ดูเอา เดี๋ยววันนี้ แบ่งกันแบ่งกันความร้อน
อันนี้น้ำยา เตรียมไว้เลย อันนี้